สวัสดีครับ เด็กๆชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์อีกแล้วนะครับ กับคุณครูไป วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของวัสดุ เรื่องการดูดซับน้ำ เอ ว่าแต่เด็กๆรู้ไหมครับ ว่าการดูดซับน้ำของวัสดุเนี่ยมันเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยนะครับ การดูดซับน้ำคืออะไร การดูดซับน้ำก็คือปริมาณน้ำที่ซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุนั่นเองนะครับ หากน้ำสามารถเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุได้ แสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ แต่ถ้าหากว่าน้ำไม่สามารถซึมเข้าไปในเนื้อวัสดุได้นั้น ก็แสดงว่าวัสดุนั้นไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะครับ แต่เอ เด็กๆก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีใช่ไหมครับ ว่าวัสดุอะไรหรือวัตถุอะไรบ้างล่ะ ที่มีการดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำ ฉะนั้นคุณครูไปจะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างวัสดุหรือวัตถุที่ดูดซับน้ำได้แก่ กระดาษชำระ ผ้าขนหนู หนังสือพิมพ์ ดิน และแป้งสำหรับประกอบอาหารนะครับ จากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นั้น เด็กๆจะเห็นได้ว่า เช่น ผ้าขนหนู เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จ เราก็จะใช้ผ้าขนหนูในการเช็ดตัวเราให้แห้ง ในการซับน้ำที่ตัวของเรา ทำให้ตัวเรานั้นแห้ง หรือดิน เป็นสิ่งที่เราใช้ในการปลูกพืช เมื่อเราลดน้ำลงในดิน ดินก็จะดูดซับน้ำ กักเก็บความชุ่มชื้นจากน้ำเอาไว้ ให้พืชใช้ในการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูวัสดุและวัตถุที่ไม่ดูดซับน้ำกันเลยนะครับ ตัวอย่างวัสดุและวัตถุที่ไม่ดูดซับน้ำ ได้แก่ ร่ม หิน พลาสติก แก้ว และไม้ อย่างเช่นร่มนะครับ เราจะใช้ร่มตอนเวลาฝนตก เพื่อป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนนั่นเอง เพราะว่าร่มทำมาจากพลาสติก ซึ่งมีคุณสมบัติที่ไม่ดูดซับน้ำนะครับ หรือแก้วน้ำ เวลาที่เราเทใส่น้ำลงไปในแก้ว น้ำก็จะไม่ซึมหรือหกออกจากนอกแก้ว เพราะว่าแก้วมีคุณสมบัติที่ไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ สำหรับเรื่องคุณสมบัติของวัสดุ การดูดซับน้ำและไม่ดูดซับน้ำ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เราไปดูแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันเลยนะครับ
แบบฝึกหัดสำหรับทบทวนความรู้ในวันนี้ เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกในการจำแนกวัสดุว่ามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย